สวัสดีครับเราอยู่ที่ Doner Kebab Turkey Kebab and this is uh night market ตลาดแลงครับ ไอ้นี่ตลาดแลงแม่นบ่ ตลาดแลง
ตลาดมืด
ตลาดมืด ตลาดมืดกับตลาดแลงน่าจะเหมือนกันนะ คิดว่า อ๋ออเมซอนเวียงจันทน์ครับ Night Market หรือตลาดมืด
โอ้ย
บ้านเฮาเอิ้นตลาดแลง
วันนี้ชอบมาใช่เนาะ
นี่ครับนี่ this is baguette doner kebab with a baguette only seventyบาท เป็นไก่แม่นบ่อ้าย
ไก่
ไก่ไก่
โอ้มีหัวหอมอยู่ด้านบน Doner kebab we use baguette
มีบีบไหมบีบกับแบบ ไม่ต้องหวานเยอะเนาะ
ไม่หวานครับ
ไม่หวาน ใส่ผัก ซอส
ซอสใส่ผักสลัด
ใส่ไก่สองกิโล
กิโล
ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางผัก
อืม
ไก่ได้กี่ชิ้นครับ
ก็ได้เยอะเลยครับ
ได้เยอะเนาะ เดี๋ยวมาดูครับวิธีการเฉือนนะ
Lettuce and cucumber, tomato sauce, mayonnaise and fresh tomato. ขายดีบ่อ้าย
เราก็ได้ขาย
หมดหมดซุมื้อเนาะ
มัดของ
Pwede. Laban ka. Ah, isa tayo.
Oo, syempre. Pero siya mami gusto mo sa
Sampu lang yun.
ไม่มีผักไม่ไม่อร่อยเลยครับ
นี่เหรอ
Pro.
ส่วนมากชาติใดมาซื้อไอ้
ฮะ คน ประเทศนอก
บ่เป็นคนลาวเนาะ
ฝรั่ง
ครับ
เป็นอาหารลาวแมน
Gusto mo yung ganyan o gusto mo ng ganito?
เนี่ย
Chicken
Halal yan.
Chicken kebab
Sige, isa na tayo.
Pero anong gusto mo?
Kahit alin dyan. Tag sampu lang.
O gusto mo nakaupo tayo, kain tayong kanin?
Iba naman yun.
Ah,
Kakainin natin habang naglalakad tayo. Tapos pagdating doon, kakain na naman tayo.
pwede din.
Oo.
Ubus tayo ng kwarta eh.
Huwag ba na? Le, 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 le.
Lam, Gimbal set pa siya. Tingnan mo.
ยังไม่สุกเหรอ
มันมันหนังนะครับ หนังมันยาว
Dami oh. Pwede lang isa ata tayo, hatiin na sa gitna eh. Tingin mo?
Shoot.
Kakain naman tayo na ano eh. Gusto mo ganyan?
Yung tag sampu lang pare.
Hatiin sa gitna. Sampu?
Sampung libo, di ba? Alin yung tag sampung libo dyan?
อันนี้แม่นอาหารลาวบ่นี่ไอ้บ่แม่น
ไม่บ่แมนอาหาร
แขก
ลาวเฮาเอิ้นข้าวจี่เนาะ
ข้าวจี
อันนี้มันเป็นถ่ายรูปเนี่ย สุดยอด หันข้างหันข้าง
ข้างข้างข้าง
อีกอีกด้านเออได้นั่นแหละไม่ไม่เออแนวยาวแมนแมนโดย
โอ้ยเรียบร้อยแล้วบ่ฮอกมาเลย
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ตามเลย
แล้วแบบนึงเอาตายตาย
Sarap ah.
ไทยขนมปังบ่มียานยาวๆแบบนี้
Sa mayonnaise. แมนเอิ้นบาเก็ตฝรั่งเศสขนมปังฝรั่งเศส
ปากแก๊ปปากแก๊ป
เย้
นี่ตังทอนเอามาเลย
ตัดบ่
ถือเดินกินไม่ต้องบ่บ่บ่
ตัดบ่ไม่ตัด นี่เลย
ให้ถือกล้องให้เปล่า
นะ
เดี๋ยวเราถ่ายรูปเลยเว้ย แป๊บเดียว โอเค
เย้ thank you
ไม่ให้ถือกล้องให้เปล่าหรือไง
ฮะ
อ้าวชิ
ให้ถือกล้องให้เปล่าจะกินให้
อ๋อเออถือถือ
วๆเอาบ่ชิวๆ
อ๋อทิชชู่เอาให้ด้วยเหรอเราชิมคำหนึ่งถือกล้องให้หน่อย เอามาชิมคนละครึ่ง อ๋อด้านไหน
ชิมชิมก่อนคำนึง ชิมไปก่อนคำนึงเราถือกล้องให้
อ่า มื้อหากิน
ก็เจ็ดสิบบาทถือว่าคุ้มนะ
อู้เสาเสา พูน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 เสาเสา
คุ้มเลยอ่ะ
Yeah.
แมนแมนแมน
Uh, อันนี้ ten percent.
อ่า then cut
อืม คล้ายพิซซ่า คล้ายคล้ายพิซซ่า
แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ
ที่ก็แบบ อร่อยมาก
ไปเดินกินไปด้วยอย่าไปกินเฝอ
กินเฝอ
ไอ้ในซอยนี่มีเฝอเฝอขายบ่
นี่
แซ่บบ่
แซ่บไปย่างเขาไหน
ร้านซื้อร้านหยัง
เอ่อช่องไอ้น้องก็แซ่บนี่เออนี่
เออใส่อยู่ใส่ใส่มือเนาะ
เออไอ้ย่างเขาไหน
เออ โอ้ยพญายหากินไปแต่แซ่บแท้
แซ่บไป
แซ่บบ่อ้าย
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
เขากินทุกมื้อ
อืม
ไปกินเฝอ
มีหลายร้านครับ
สาวสาวสาว I wanna eat pho, but he prefer uh uh American food, European food. I wanna eat real Laos food. It's pho, it's Laos noodle. Thanks for watching. ไหนกัดสักคำดู
ราคาเนี่ย
คำหนึ่ง
บีบปะ
เออบีไหม
บีบไปเลยก็ได้เดี๋ยวจำให้ อืม มันเหนียวแม่แป้ง
อืม
โอ้ยจะได้กินปะล่ะ
เย็น แป้งมันเหนียวเกินว่ะ
อืม